เปิดของขวัญที่นิกกี้ณฉัตรเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดก้อยแต่สุดท้ายเลิกก่อน เปิดของขวัญที่นิกกี้ณฉัตรเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดก้อย แต่สุดท้ายเลิกก่อน นั่นคือกระเป๋าแบรนด์เนมมูลค่ากว่า 200,000 บาท หลายคนก็แอบเสียดายกันไม่น้อย หลังจากที่อดีตคู่รักดังนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์กับก้อยอรัชพรโภคินภากร ได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ที่คบหากันมานานกว่า 3 ปี โดยเหตุผลนั้นเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตที่พยายามปรับแล้ว แต่ไม่ได้จริงๆ ไม่มีเรื่องของมือที่ 3 ทั้งสองยืนยันว่าเป็นการเลิกรากันที่ดี และยังมีน้องหมาไนล่าที่ทั้งคู่สลับกันดูแลสุด 7 เมษายนช่อง YouTube นิกกี้ นิกกี้ณฉัตรได้พาไปทัวร์บ้านพจน์อานนท์ผู้กำกับชื่อดังพร้อมรื้อของแบรนด์เนมต่างๆ มาให้แฟนคลับได้ชมกันเพียบ แต่ช่วงหนึ่งของรายการนิกกี้ก็ได้เผยของขวัญที่เตรียมไว้เซอร์ไพรส์ก้อย แต่ยังไม่ทันได้ให้เพราะเลิกกันไปก่อน นิกกี้ได้หยิบกระเป๋าแบรนด์เนมหรูของตัวเองมาอวด โดยบอกว่าใบนี้มูลค่ากว่า 200,000 บาท พร้อมเล่าที่มากระเป๋าใบนี้ว่า ตอนแรกก็เล็งไว้ว่าวันเกิดเขาอยากซื้อให้ วันที่ 28 เมษายนนี้ เราเล็งไว้ไง ไม่ใช่เราไปสั่งมาแล้ว ของมันมาก่อน แต่ดูจากวี่แววแล้วก็ใช้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวซื้อใหม่ให้เขาอีกอันนึง ตั้งใจอยู่แล้ว มีให้เขาอยู่แล้ว ขอบคุณภาพนิกกี้ณฉัตรภาพแหล่งข้อมูลข่าวในบางกอกอินไซด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ